สวัสดีค่ะพี่น้อง ให้ช่างเพิ่นมา
เดี๋ยวมันเลี้ยวก่อนตัวนี้
สั่งของเฮ็ดรั้ว
คือบ่แล้วตัวนี้ก่อนบ่ตัวนี้ตัวนี้
ครับผมมาที่ท่านละ
เออ บัดนี้ตัวนี้ก่อขึ้นทึบ ก่อทึบ
ว่าคือบ่แม่
ก่อทึบแล้วก็ใส่ อั่น ช่องลมจักสองอันแหม
หรือที่ก่อขึ้นมาจากขั้นขึ้นมากองมาจากสามก้อนสี่ก้อนเฮ็ดเล็กดักใส่เอาบ่คือจังไดหรือเฮ็ดก่อเป็นนั่นเลย
ก่อทึบ ทึ อั่น เฮ็ด อั่น อิหยังเกาะใส่ล่ะ ช่อง ช่องลมน่ะ
อืม
เพราะว่าข้อยบ่อยากใส่เหล็ก อั่น ใส่ อั่น ให้มันเข้ามาเห็นหน้าบ้านข้อยแหม
เฮ็ด มันมัก เออบ่คนนั้นก็จะกันว่าหุ่นกันมันหน้าบ้านเนาะก็อยากให้เฮ็ดมันแล้วก็ก็คือก่อขึ้นมาสามก้อนก็เททับหลังทับหลังก็ ซื้อเหล็กมาเฮ็ด เหล็กดัดเขาเอิ้นเหล็กดัดเหล็กอัดร้อย เอาเหล็กเหลี่ยมก็ได้เฮ็ดถึงนี่นี่ได้ห้องเฮ็ดแล้วมันสิแล้วเลยนะ แต่เขาก่อขึ้นมาทึบค่าจะได้เฮ็ดเป็นเหล็กดัดเฮ็ดยากเด้อ
บ่ ข้อยบ่ ข้อยเอาเอา
การที่ท่านก็ก่อขึ้นมาจากซ้ำนี่เอาลวดหนามใส่ก็มีเงินจะเฮ็ดอีกก็ได้ อันนี้แนะนำทางอย่างนี้หรอก แต่ก็ทึบเลยนี่ มันจะเป็นยังไงล่ะเอามักทึบก็เอารอดบ่ได้ว่าดอกทึบก็เฮ็ดทึบ
อืม เฮ็ด
เอาทึบ
เฮ็ดทึบแต่ว่าเอาช่องนี้
เออ
ช่องลมแหม
จะวงสองสองฟอง
ต้องล้มต้องสองฟอง
จ้า
เออ
มันก็สิสูงประมาณนี้แม่นยายกิด
งานก็แล้วแต่ที่เจ้าสิเอาแล้วเจ้าสิสูงกว่านี้ก็เอา
เอาจังสั้นบ่แม่
อืม
เอาคนก็เอา
เพราะว่าข้อยบ่อยากให้คน อั่น เห็นทาง อั่น นี่ ข้อยอยากให้มัน อั่น นี่เลย
แล้ว ข้างบนก็สิ ใส่ลวดหนามจักสองเส้นบ่ได้บ่ยายกิด
ได้วัดนั่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้หมดนี่ เอาเหล็กปากขึ้นไปนี่ก็เฮ็ดลวดน้ำมันใช่ก็ได้ก็บ่ได้ว่า
<laughs> เออเออเออครับ
ใส่ลวดหนาม
ครับ
อืม ก็เรียกว่า แต่ว่าตัวนี้อัน เทคานก็อิฐแล้วก็มาเททับหลัง
ครับผม
ทับหลังตรงเทได้นี่
ครับครับ
บัดนี้ฉาบแต่งฉาบบ่นี่ ฉาบฝาฉาบเหลี่ยมฉาบคานบ่นี่
ครับ
ฉาบ
ฉาบเหมือนสมบูรณ์แบบเสานี่ก็ต้องจับ
ครับ ครับ
บัดนี้อ่าเรียงโซ่นี่ที่โซ่เหลี่ยมนอกหรือโซ่เหลี่ยมในหรือที่กอแบบธรรมดากอใส่เหลี่ยมนอกก็จับเหลี่ยมในซื่อๆบ่ทั้งนอกทักร่องบ่หรือที่กอจับ ไอ้มันพอมาทางในกอทางในเฮ็ดเหลี่ยมทางนอกโซ่ทางนอกบ่ มันมีสองอย่างนี่เหลี่ยมของมันนั่นเหลี่ยมเหลี่ยมข้าน
อืม
เหลี่ยมเหลี่ยมเสากับเหลี่ยมข้าน
อืม
เขากอนี่มันอยู่เหลี่ยมทั้งนี้ทั้งนี้เป็นเหลี่ยมพืชบ่
เออ
เออหรือที่กอให้มันอยู่ตรงกลางจับเหลี่ยมทั้งสองข้างก็ เดี๋ยวแต่สิเว้าเด้บัด มันมีหลายอย่างเราแต่เจ้าของสิมัก ก็จับเหลี่ยมสองข้างก็โซ่ทั้งสองข้างโซ่ทั้งพี่ทั้งพุ่นก็โซ่ทั้งพี่ก็โซ่
เออ
จับเหลี่ยมเสาเหลี่ยมข้านฉาบ
อ่า อ่า อ่า
ทั้งพุ่นก็จับเหลี่ยมเสาเหลี่ยมข้านฉาบคือกันหรือสิเฮ็ดข้างเดียวเฮ็ดแต่ข้างนอกข้างใน
อ่า
คือซักร่องเอานี่บ่ซักตามข้านร่องเอาบ่
เออ เอา
เอาจังได
เอาแต่ทางนอกก็ได้
เอาจากข้างนอก
อ่าซักแต่ข้างนอกเฮ็ดแต่ข้าง
คือยังคิดว่า
จ้า
นอก
ครับ
ซักแต่ทาง
เออข้างในนี่
โชว์แต่ทางนอก
อ่า
โซ่แต่ข้างนอก
จ้า
เออมูจัก
ข้างในเรียบ
แล้ววันนี้กัน กันพ่อเททับหลังแล้วก็สิฝากเหล็กขึ้นไว้นี่
ครับ
จ้า
ทุกต้นแล้วก็พ่อได้เอา
ลวดหนาม
ลวดน้ำใจ
จ้า
เออเอา บัดที่นี่บัดที่นี่
เอานี่เอาเสานี่ออกเพราะว่าถ้ามันแบ่งกันมันสิอันนั้นยาก
เกินเกินของเพิ่น
เออ
นะเดี๋ยวสิเอามึง
เสา
เอาเสามาใส่นี่
เอาเสาตัวนึงออกมาใส่แค่ตัวนี้
ครับผมแต่ที่ประตูเล็กเข้าที่อยู่นี่
ก็เปิดประตูหน้าบ้าน
ครับผม
ตัวนี้ผมมีเสาไฟเอาไว้อีกทีเลยเฮ็ดซ้ำนี่
เออ เสาก็สุดแค่นี้แล้วก็เอาเสาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้
เออ เอาเสามาใส่นี่ก็จบ
อ่า
อืมประตูก็กว้างมึงง่องก็ซ้ำนั่นเอ้ยกว้างบ่กว้างก็ซ้ำเสานั่นมาหาเสานี่
ครับผม
จ้า
อ่าบัดที่นี่เรื่องไล่ของประตูเลียนนี่เกี่ยวตรงไหนประตูเลียนหามาเอาแผนออกมาไปวาดรูปออกมาประตูนี่เลียน
ประตูเล็กนี่เตี้ย
เออเจ้าเกี่ยวตรงไหนเอาตรงแบบเฮียนไปไงใดหรือเกี่ยวตรงให้เฮียนไปเจ้าไปมักตรงไหนถ่ายมา
เออ
เราอย่าให้เป็นเลดเพราะเลดเฮ็ดไว้มุ้ยเจียงเลยออกเลด
เออเออเอาจะเล็กกันนะลูกลูกหลานก็เอาจะเล็กกันละ
เอาเป็นเลดเออ เอาเป็นเลด
บ้านเสียวส่งไหนเตี้ย
อืมเจ้าเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงโค้งครึ่งหรือเกี่ยวตรงตรงธรรมดาแล้วก็มันเฮ็ดอ่าโลโก้ของมันคือโลโก้เป็นเหล็กไล่ของมันเกี่ยวไปแบบไหนจะไปหามาแผนที่มาจะเฮ็ดบอกสิกันก็สิได้นำทางให้สิย่านบ่มัก
เออ เออ เออเออ
ไอ้เจ้าไปมักหม่อง
เออมาเจ้า
เออข่อยมักบ้านหลังนั้นล่ะว่าสิถ่ายรูปมาเออ
เออถ่ายรูปมา มา เออ
กว้างบ่ยาวเขาขยายออกได้สูงบ่ต่ำเขาขยายออกได้
ครับ ครับครับ
ของเขามันสิสูงส่ำสองเมตรส่ำสิกระทางมันเขามาย่นลงมาส่ำนี่ก็ได้เออ
เออเขามายนต์เอาครับ
คือเจ้าเป็นหน้าตรงคือยังเฮียนเพิ่นใดก็เฮ็ดโลโก้ลายบ่เอาแบบบ่เอาไม้จังซั่นใส่หาเอาเหล็กเอาหยังเฮ็ดเป็นลิงลายให้มันดีกว่านั้นก็ไปหาเอามา
เออ
เออ
เดี๋ยวเจ้าที่ได้สั่งเล็กสั่งหยังมาถึงเตี้ย
แม่นก็จังสิได้เฮ็ดอีกนำ
ครับ อืม
มันสิถือโคโมกันนำประตูก็สิถอยเอาพี่ตัวสิพี่ถอยพุ่น
ไปคุณ
ถอยไปพ้องพุ่นแล้ว
ถอยพุ่นติบ่ถอยพี่ตามนี้นั่นติ
ไปคุณแม่นครับ ครับมันครับ